สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้พ้อกันยามมื้อเช้านะครับ ตอนเช้าๆอากาศกำลังดีมื้อนี้มาทักทายสวัสดีกับหลานน้อยโอโซนครับ ไหนสวัสดีทำทำทำไงสวัสดีดูดิ สวัสดีทำไง สวัสดี <laughs> เห็นสั้นว่าสวัสดี สวัสดีครับไม่เห็นได้สวัสดีครับเอาเห็นดู สวัสดีครับไหมสวัสดีครับ เออ อย่างนี้ <laughs> ตอนนี้หลานโอโซนน้อยได้อันอายุสองปีกับสี่เดือนแล้วเด้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาอัดไปเบิ่งว่า ยายสิไปเก็บ ยอดบักอื้อครับสิไปเก็บยอดบักอื้อมาอั่น อ่อมใส่เนื้อพะนะ บรรยากาศยามเช้าๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งสวน ครับ รถมาบ่ เดี๋ยวพาพายางไปเบิ่งสวนผักของยาย สวนผักของคุณยายตั้งแต่อัน อัปเดตเบิ่งเนาะ ตอนนั้นยายแล้วมาหดน้ำ มาหดน้ำบักอืออยู่ ตอนนี้บักอือเป็นยอดแล้วเด้ครับ โอ้ผักเกิดหลายอย่างเลยครับพี่แปลงผักยาย โอ้ผักอีตู่มาแต่ไสมาปลูกนี่
ได้อ้วนออกมา
เอาคือดีแท้
ได้อ้วนออกมากับแม่นั่นแม่น้องเกิดออก
เออ อือไปออมไว้ออมใส่เนื้อครับ
เฮ็ดให้มันโป่งให้
ยอดมะอึที่เราปลูกไว้นี่แหละนี่ เก็บเอายอดครับ
มันสิเป็นดอก
ครับครับ ไหนไหน
เอาหยอดมันงาม
วันนี้เราจะทำเมนู อ่อมซี่โครง
หมู
อ่อมซี่โครงหมูใส่ยอดฟักทองครับ ใส่ยอดมะอึนี่แหละ
อ่ะแม่ มาโอโซนมาพี่
มาพี่ไปไปหายาหน่อยโอโซนกับมานำครับ มานำยาย ถือปั้นข้าวพร้อมด้วยนะ ตู้ยายปลูกไว้ กำลังสิได้กินครับนี่ ก็อีตูก็มีมีหลายแนว ทางพู้นก็สิเป็นตะไคร้ ก่อตะไคร้ ครับ ใบมะกรูดที่เราปลูกไว้นี่แหละครับ
เก็บใบอบกูดใส่น้ำ
เก็บเอาใบมะกรูดด้วย
อันนี้ก็หอมเด้อ อ้ายโอโซนกลับยุงกัด
เดี๋ยวละกลับเข้าบ้านไปนี่
เยอะ
ครับ
มา
บาย เข้าบ้านเราไป
บ๊ายบายเขาไงก่อน
ครับ ครับ เลยครับอ่อม แกงอ่อมซี่โครงหมู ใส่
ผัก
ผักยอดบักอื้อนี่แหละครับยอดฟักทองนี่แหละที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี่แหละครับ มื้อนี้สิมาอ่อมกันแซ่บๆนำกัน
ใส่บักพริกแล้ว
ใส่
ปรุงแล้ว
พริกใส่เครื่องใส่เครื่องปรุงนะครับทีนี้ ที่เราไปเก็บมาบางหันด้วยนี่ ยอดฟักทองกับ ใส่ผักอันนี้น้ำจักหน่อยบ่
อืม
นี่กะหล่ำน้ำจักหน่อยนิดหน่อย
ผักหน่อย สุกใส่นำ
เกือบหัว้สุกได้ที่แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย เดือดแล้วครับบัดนี้ เดือดฝุดๆแล้ว สุกแล้วใส่ผักครับบัดทีนี้
ใส่ทั้งหมดทั้งผักอีตูทั้งผักอันนี้ใส่กันเลย ใบมะกรูด หอม
รอให้สุกเลยครับบัดนี้ รอให้สุกแล้วก็รอเอาไปเสิร์ฟแกงอ่อมซี่โครงหมู ใส่ ยอดฟักทองครับ มาเลยครับมาแซ่บๆน้ำกันครับ